คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น แนะนำอย่าทำตาม อย่าเล่นตามเป็นอันขาด จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ก็มาเจอกับหนูเช่นเคยทุกคนกับช่องซาจิชาแนล V สอง นะคะ ตอนนี้อยู่เกมลูกรักของเรานะทุกคนมาจองหนึ่งนะคะอ่ะวันนี้ก็มาจัดในรอบของ bonus time ช่วงเย็นของเราเลยนะคะทุกคนก็ได้แจ้งกันไปแล้วนะทุกคนห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นนะคะทุกคนก็ ไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่าทุกคน แต่มันก็มีสิทธิ์แตกแน่นอนทุกคนกลุ่ม bonus time ทุกคนถ้าเราเล่นในช่วงเวลาของ bonus time นะ มีโอกาสที่จะแตกอ่ะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้ากลุ่ม bonus time ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน ก็กลุ่ม bonus time คืออะไรทุกคน กลุ่ม bonus time คือกลุ่มแจ้งเกมนะทุกคน กลุ่มแลกเปลี่ยนเทคนิคกันทุกคน แล้วก็พูดคุยกันนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็กดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ เราไปเริ่มเกมกันเลยจ้า ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าเกมนะคะทุกคนกับทุน หนึ่งพัน บาทนะคะ เราไม่เอาดีกว่าทุกคนไม่เปิดเทอร์โบ เดี๋ยวเราขอปั่นธรรมดา bet สามสิบเลยแล้วกันนะคะ อ่ะยังเงียบอยู่ โอ้โห สองรอบยังเงียบทุกคน อุ้ยรอบที่สามก็ยังเงียบอยู่นะ เอ้ย อุ้ยอุ้ยตัวเพลงลง สามตัว สวย ยังไง โอ้โห ไม่ไหลต่อทุกคน อ่ะ ขอเปิดเทอร์โบแล้วกันทุกคน เพราะว่ามันไม่จ่ายเลย
点红，
ไม้ขีด
二条，
โอเค โอ้โห ตัวสีแดงแถวสาม ถ้า ถ้าเกิดว่า อ่า เราเล่นแบบธรรมดาแล้วทุกคน แล้วมันไม่ มันไม่จ่ายให้เราลองแบบสลับก็ได้ทุกคน สลับเทอร์โบไปนะทุกคน สลับ สลับเทอร์โบไปเรื่อยๆนะ เปิดปิด เปิดปิด แล้วแต่เราเลยนะทุกคน เราก็ต้องดูเชิงมันก่อนนะ ว่ามันจะช่วงที่เราเปิดกับช่วงที่เราปิดอ่ะ อันไหนมันจ่ายมากกว่ากันทุกคน เข้าใจไหม ก็ลืมบอกทุกคนว่าหนูก็เล่นในช่วงเวลาของ bonus time นะทุกคน วันนี้การมาจัด bonus time รอบเย็นของเราเลยนะจ๊ะ อุ๊ย ไม้ขีด ไอ้ห้าขีด สวยทุกคน ห้าจุดแถวสอง อื้อหือ ไปอยู่แถวสะ ไปอยู่แถว ไปอยู่แถวสามทุกคน เฮ้ย scatter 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 มาเถอะ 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 อืม วันนี้เจ็บมาเยอะนะทุกคน ไป auto สามสิบรอบยาวๆไป ตอนนี้เหลือทุนแค่ห้าร้อยบาททุกคน bet สามสิบ เฮ้ยเอ้ย scatter scatter โอเค สวยทุกคน โอ้โห มาสี่ตัว มาสี่ตัวแต่ต้องจ่ายนะ ไม่ใช่มาสี่ตัวแล้วไม่จ่ายอะทุกคน อ่ะ สิบสี่หมุนทุกคน ก็ต้องมาลุ้นกันว่ามันจะจ่ายให้เราหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ทุนเหลือแค่สามร้อยบาท เฮ้ย ไม้ขีดสวย โอ้โห สองจุด เฮ้ย ตัวสีแดงเจ็ดร้อยยี่สิบ สองจุดจะคอมโบต่อ โอ้โห นี่ถ้าไม้ขีดแถวหนึ่งแถวสองมาทุกคน สวยเลยนะช็อตนี้ ก็บวกมาแปดร้อยสิบนะคะทุกคน รางวัลก้อนโต ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้ากลุ่ม Bonus Time นะทุกคนก็สามารถ request มาได้เลยทุกคน กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมมาได้นะคะทุกคน เฮ้ย ตัวสีแดง ตัวสีแดง โอ้โห เก้าร้อย ไม้ขีดจะมาต่อ สวยไวสองตัว โอ้โห ไม่มีตัวเชื่อม บวกมาประมาณพันทุกคน เออ พันสี่สิบสี่ ได้อยู่ หลุดทุนแล้วนะ หลุดทุนแล้วทุกคน กำไรแล้ว โอ้โห ยังเงียบ โอ้โห เฮ้ย ใจเย็นๆ เฮ้ย เอาว่ะ ไม่จ่ายเลยทุกคน เออ มันต้องอย่างนี้ทุกคนต้องไปเรื่อยๆ
二条，五条。
ไว้หนึ่งตัว โอเค สี่ร้อยแปดสิบ ตัวสีแดงลง ชอบมากเลยทุกคนกับตัวสีแดง ไม่ตัวสีแดงก็ตัวสีเขียวอะ เพราะอะไรรู้ไหม ตัวแพงไงทุกคน เหลืออีกสามหมุนสุดท้ายทุกคน รอบนี้ก็บวกประมาณเท่าไหร่วะ พันกว่านี่แหละทุกคน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วทุกคน รางวัลซุปเปอร์นะคะ อีกสามหมุนสุดท้าย ว่ามันจะจ่ายให้เราหรือเปล่า อุ้ย วายสามตัว สวยทุกคน อย่าบอกว่าฟรีในฟรีนะ โอ้โห ห้าขีดแถวหนึ่ง เอ้ย สวยตัวสีแดงอีกแล้ว ชอบมากเลยทุกคน อุ้ย ตัวสี่เหลี่ยมลง คูณหก เจ็ดร้อยยี่สิบ เจ็ดร้อยยี่สิบจ้ะ เบากริบทุกคน คิดว่าจะแบบ ถ้าไปคูณสิบอ่ะ มันน่าจะแตกกว่านี้ บวกมาแค่เท่าไหร่เมื่อกี้ตัวสี่เหลี่ยมเจ็ดร้อยใช่ปะ ก็เมกะไปหนึ่งพันแปดสิบหกนะคะ โอ้โห ทุกคนก็จบเกมนี้คือเราไม่ไปต่อแล้วนะคะ ก็คือกำไรเน้นๆแล้วนะคะ เออ ตลอดเลยว่ารอบสุดท้ายมันจะไม่จ่ายทุกคน ก็ได้รางวัลรวมมาทั้งหมด ห้าพันสิบ นะคะ ก็ ปัดเศษสักนิดสักหน่อยแล้วกันทุกคน ให้มันเหลือในรอบอะ ให้เหลือยี่สิบ ยี่สิบรอบ ยี่สิบรอบทุกคน ยี่สิบหมุนเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้ากลุ่ม Bonus Time นะคะ ทุกคนก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ
五条，
ทุกคนทักมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำเกมอะไรค่ายไหนก็สามารถ request มาได้นะคะ โอ้โห
二条，
ข้างนอกยังแตกนะคะ ทุกคน ก็สามารถ request มาได้นะคะ อุ้ยบวกมาเก้าร้อยตัวแพง ก้อนโตมาอีกแล้วทุกคน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หกพันจากคิดว่าแตกห้าพันทุกคนไม่จ้ะแตกหกพันนะคะ
五条。
เฮ้ย โอเคนะทุกคน เราก็ไม่ขอไปต่อแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กับช่องของหนูด้วยนะคะ ก็ อย่างที่บอกทุกคนอยากให้ทำเกมอะไรค่ายไหนก็สามารถคอมเมนต์หรือไม่ก็ ทักทักมานะคะทุกคน เพราะว่าปักหมุดมาให้แล้วนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ